สวัสดีครับ ผมคุณแจ้นะครับ จาก JaeSecondhand ครับผม วันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวนะครับ ลูกค้าส่งสินค้ามาขายที่ร้านนะครับนี่ครับ ชื่อร้านนะครับ นี่ครับ ร้าน JaeSecondhand นะครับผม อ่ะเรามาดูกัน อันนี้อ่ะให้ดูภายนอกก่อนครับ ก็กล่องมีบุบบ้างนะครับ มีรอยนะฮะ อันนี้ก็ถือว่ายังห่อ ห่อแบบไม่ค่อย ธรรมดาต้องมีอย่างนี้ด้วยติ๊ดติ๊ดติ๊ดยังไม่ safe เท่าไหร่นี่ฮะต้องมีติดปึ๊บปึ๊บอ่ะเรามาดูข้างในกันดีกว่า อันนี้ส่งขนส่ง Jet Express นะครับ นี่นะครับ มาเป็นงี้นะฮะ นี่ถุงชั้นหนึ่งอ่ะมีเคสครับผม อันนี้น่าจะเป็น iPad Pro สิบสองจุดเก้า นะครับ ก็ถือว่าห่อใช้ได้เลยครับนะครับสำหรับลูกค้าท่านนี้นี่ฮะ มีซีลแต่ตรงนี้ผมแนะนำนะครับ ตรงนี้ถ้าลูกค้าห่อมานะครับ ให้ให้พันตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยมันไม่แตก แต่ตรงเนี้ยเราใส่ไปอย่างนี้ใช่ไหมบางทีมันกระแทกตรงนี้ เนี่ยมันโยนอย่างนี้ปึ้งตรงนี้ไปเลยนะครับ ผมบอกให้ นี่ฮะเนี่ยตรงเนี้ยไปเลยเนี่ยแตกได้นะครับ อ่ะเรามาดู ตัวนี้เป็น iPad Pro นะครับ สิบสองจุดเก้า นะครับ ปี ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ Gen สี่ นะครับ นี่ครับ เพื่อนๆต้องค่อยๆตัดนะฮะ พวกนี้บางคนไม่ประมาณครับ ตัดแรงเข้าไปขูดเนื้อนะครับ นี่ครับ อ่ะ โดยดูดูโดยรวม สภาพสวยเลยนะครับ ไม่มีรอยบุบเบิบ ไม่มีบุบนะครับ สองห้าหก ครับผม สองห้าหก อ่ะ ใส่ซิมด้วยนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ภาพโดยรวมสวยเลย จอสมบูรณ์หมดนะครับ ถือว่าผ่านครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ